เมื่อโดนครูยึดทามาก๊อจิไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ใครจะคาดคิดว่าจะได้คืน จากเพจ Facebook บีเบอร์และจัมนะคะ ได้มีการนำข่าวนี้ขึ้นมาโพสต์อีกครั้ง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2020 เรื่องของเรื่องก็คือว่าในปี 2542 เด็กชายไลไวคิดที่กำลังเรียนอยู่ชั้นม.2 เขาอุตส่าห์เก็บเงินวันละ 50 เซนต์เป็นจำนวน 1 เดือน เพื่อซื้อสิ่งที่เรียกว่าดิจิไวนะคะ แอดมินหาข้อมูลนะคะดิจิไวเนี่ยบางคนก็บอกว่ามันคือดิจิมอน ซึ่งมันก็คล้ายๆทามาก๊อจินะคะ เกมที่ต้องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงคอยป้อนข้าวเก็บอึพอมันโตขึ้นมันก็จะวิวัฒนาการไปในแบบต่างๆนะคะ ที่คนเลี้ยงก็ต้องลุ้นว่าจะแปลงร่างเป็นตัวอะไร จะได้ตัวเทพหรือเปล่าตัว rare หรือเปล่า แล้วก็สามารถเอาไปต่อสู้กับคนอื่นๆ ที่มีเครื่องนี้เหมือนกันนะคะ วิธีการเล่นก็ต้องกดปุ่ม หรือไม่ก็นั่งเขย่าเขย่าสำหรับคนที่ไม่รู้จัก feeling ก็จะคล้ายๆกับคนที่เลี้ยงไก่ชน เลี้ยงไก่ให้ดีๆใช่ปะแล้วก็เอาไก่เราไปสู้กับไก่คนอื่นอะไรประมาณนั้นแหละ และนี่ก็คือเครื่องเล่นเกมที่ดังมากที่สุดในยุคนั้นนะคะ และแน่นอนโรงเรียนไม่อนุญาตให้นักเรียนเอาเครื่องเล่นเกมมาโรงเรียนค่ะ ในขณะที่เด็กชายไวคิดกำลังแอบเล่นเกมในชั้นเรียนอยู่นั้นผู้ปกครองที่ชื่อว่าเจฟเฟรย์ลิมเดินผ่านมาก็ยึดดิจิไวทันที เด็กชายไวคิดก็ไม่กล้าขอคืนจากครูค่ะเพราะรู้ว่าครูลิมคงไม่คืนให้ เพราะกฎเกณฑ์ของโรงเรียนก็ประกาศชัดเจนว่า ห้ามเอามานะจ๊ะ ใครเอามาจะโดนยึด และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เด็กชายไลไวคิดได้เห็นดิจิไวของเขา ผ่านไป 20 ปีนะคะ เพจของโรงเรียนได้โพสต์ว่าครูลิมยังคงสอนอยู่ที่โรงเรียนในฐานะอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ และกำลังจะเกษียณอายุแล้ว ในไลไวคิดนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็มีลูก 3 คนแล้ว พอเขาเห็นโพสต์เขาจึงคอมเมนต์แซวครูลิมไปว่าครูทามาก๊อจิของผมยังอยู่ในกล่องลิ้นชักที่ครูยึดไป ขอบคุณสำหรับบทเรียนในครั้งนั้นนะครับ แต่เรื่องที่น่าตกใจก็คือ ครูลิมตอบเฟซส่วนตัวกลับมาว่า นี่นายไลไว้คิด ฉันไม่รู้หรอกนะว่าทามาก๊อจิของนายหน้าตาเป็นยังไง แต่ฉันเพิ่งเจอไอ้กล่องเล็กๆนี้จากตู้เหล็กเก่าๆของฉันเมื่อเช้านี้ ซึ่งนั่นก็คือดิจิไวค่ะ หรือทามาก๊อจิที่ในไลไวคิดเนี่ยเขากำลังพูดถึงนั่นแหละ แม้ว่าครูเต็มใจจะส่งพัสดุไปให้ในไลไวคิดนะคะ แต่ในไวคิดเนี่ยก็ยืนยันที่จะมารับดิจิไวด้วยตัวเอง แล้วก็พวกเขาก็ยังถ่ายรูปร่วมกันนะคะ มีรูปหนึ่งที่ไวคิดได้รับดิจิไวคืนด้วยนะคะในไลไวคิดนะคะ ได้โพสต์บทความซึ้งๆถึงครูเจฟฟรีย์ลิมนะคะ เขาบอกว่าการมีวินัยในตนเองคือวินัยที่ดีที่สุด 20 ปีที่แล้วครูเจฟฟรีย์ลิมเป็นอาจารย์ด้านระเบียบวินัยของผม เขาไม่เคยสอนผมโดยตรง แต่เขามักจะคอยจับตาดูผมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นสีผม กางเกงหลวมๆ รองเท้าแปลกๆ และการกระทำผิดอื่นๆ ปัญหาดูเหมือนจะมาหาผมบ่อยมาก ต้นสัปดาห์นี้ ผมเห็นข่าวการเกษียณอายุของเขาที่โรงเรียน และผมก็ติดต่อไปหาเขา เป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่เขาสามารถจำนักเรียนทุกคนที่ผ่านเข้ามากับเขาได้ เขาเก็บบันทึกไว้พร้อมรูปถ่ายและบันทึก ย้อนกลับไปถึงช่วงทศวรรษที่ 1980 บ้าเอ้ย ฉันไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนของเขาด้วยซ้ำ แต่เขาก็จำทามาก๊อดจิตัวเดียวที่เขายึดมาจากฉันเมื่อปี 1999 ได้ วันนี้ฉันกลับมาที่โรงเรียนเพื่อเยี่ยมชม ไม่มีชุดครุยรับปริญญาหรือหมวกที่จะโยน แต่ผมรู้ว่าผมจะเก็บสัตว์เลี้ยงดิจิตอลตัวนี้ไว้เหนือเกียรติยศของผมไม่ช้าก็เร็ว มีคำกล่าวไว้ว่า ครูที่ดีที่สุดคือครูที่ชี้ให้คุณเห็นว่าควรมองไปทางไหน แต่ไม่ได้บอกว่าคุณควรเห็นอะไร ฉันคิดว่าปรมาจารย์ด้านวินัยที่ดีที่สุด คือครูที่บอกฉันว่าไม่ควรไปที่ไหน เพื่อที่ฉันจะได้รู้ว่าฉันสามารถเป็นอะไรได้บ้าง สุขสันต์วันเกษียณครับ ครูลิม และแน่นอนเมื่อเพจ Facebook Bieber และจัมนะคะ ได้มีการนำข่าวนี้ขึ้นมาโพสต์อีกครั้งนะคะ แน่นอนแอดมินจะอ่านคอมเมนต์ชาวไทยที่มีต่อเหตุการณ์นี้ให้ฟังกันค่ะ คอมเมนต์แรกบอกว่า ครูได้ถอดแบตให้เปล่า ถ้าไม่ถอดน่าจะเน่าคาเครื่องนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สมัยนั้นคนเล่นสนุกแหละ แต่คนไม่อินก็โคตรรำคาญเลย นั่งเขย่ากันอยู่นั่นทั้งวัน นั่งเรียนมันก็เขย่า กินข้าวก็เขย่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ของแท้ที่เก็บที่ดีที่สุด ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รุ่นนี้มันมาก ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่มันดิจิมอนในตำนานที่ถูกผนึกมาเป็นเวลา 20 ปี คนไทยจะเรียกไอเครื่องเล่นเกมนี้นะคะว่าดิจิมอนนะคะ แต่ว่าพอแอดมินไปหาข้อมูลจากข่าวต่างๆ ข่าวของต่างประเทศเขาเรียกดิจิไวนะคะ แอดมินก็เลยยังงงอยู่เลยว่าสรุปมันคือดิจิมอนหรือดิจิไวนะคะ แต่ว่าขออ่านตามเนื้อข่าวไปก่อน ก็คือเขาบอกดิจิไวก็เลยอ่านดิจิไวมา อ่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาก็บอกว่าโห แล้วก็เก็บไว้ได้จริง สุดยอด คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาพูดถึงตัวเขาเองอะนะ เขาบอกว่าของผมโดนยึดการ์ดยูกิเอาไป ถูกตัดทิ้งเฉย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบทองที่โดนยึดที่ห้องภาค ผมยังรออยู่นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะ จะเป็นแนวตามเพื่อนไปทวงครูนะคะ เขาบอกว่ามีคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่าไปตามบูอายมึงกลับมานะ แล้วเขาก็แท็กเพื่อน แล้วเพื่อนก็กลับมาตอบว่า ปลวกกินแย้ว อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ แนวเดียวกันเด๊ะเลย คือตามเพื่อนไปทวงครูนะคะ เขาบอกว่า เพื่อนได้เวลาทวงหนังสือโป๊ที่โดนยึดไปแล้วเพื่อน แล้วก็แท็กชื่อเพื่อนเอาไว้ เพื่อนก็กลับมาตอบว่า กูคิดว่าเหลือแค่อะตอมว่ะ <laughs> ต่อไปจะเป็นเรื่องเล่านะคะ ที่เขาเล่าประสบการณ์ที่ถูกครูยึดไพ่ยูกินะคะ เขาพูดว่า มีคนในห้องเล่นไพ่ยูกิแล้วถูกครูยึดเอาไป เย็นมารถครูยางแบนทุกล้อ และครูยึดทุกครั้ง ยางแบนทุกครั้ง จนครูเลิกยึดก็ยังแบนอยู่ดี เพราะไอ้ที่ยึดไปคราวก่อนไม่ได้คืน ฮ่าฮ่าฮ่าจนครูประกาศหน้าเสาธงขอโทษ และบอกจะซื้อไพ่ยูกิคืนให้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปรับ เพราะเดี๋ยวจะโดนจับได้ แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้นะคะ เขาบอกว่าไพ่ยูกิเนี่ย นอกจากเสียเงินซื้อแล้ว ยังต้องแข่งขันเพื่อแย่งชิงด้วยนะ ตัวหายากก็มีค่าทางจิตใจ ไหนจะเขี่ยไพ่ตบไพ่ มีการวางกฎกติกาห้ามใช้ท่าโกงๆ เล่นกันจริงจังมาก เคยโดนฉกไพ่ไปตอนเด็ก นี่ยังแค้นไม่หาย คอมเมนต์ต่อมาก็มาตอบว่า ครูกะจะล่อซื้อใช่ไหมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ความแค้นที่มีมันยากเกินกว่าจะให้อภัยได้ ฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใครออกไปรับโดนเอาคืนแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า จะว่าไปเรื่องนี้แอดมินก็เคยเจอค่ะ แต่ว่าไม่ใช่กับครูนะ ครูไม่ได้ยึดแอดมิน สมัยประถมนะคะ แอดมินแอบแม่เอาเกมบอยไปโรงเรียน แล้วก็ถูกเพื่อนผู้ชายในห้องนั่นแหละ ขโมยเอาไปเล่นที่บ้าน เช้าวันต่อมาแม่แอดมินก็ถามว่า เกมไปไหน แอดมินก็บอกไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ สุดท้ายก็ยอมสารภาพค่ะว่าทำหาย จนแม่ไปที่ห้องเรียนเลย แล้วก็พูดว่าใครเจอเกมบอยให้ตังค์100แล้วไอ้เพื่อนตัวดีที่มันขโมยไปคนนี้แหละ มันก็วิ่งมาคืนแม่ แล้วมันก็บอกว่าผมเจอมาครับ เห็นวางอยู่ตรงหลังห้อง สรุปเพื่อนมันได้เล่นเกมวันหนึ่งแถมได้ตังค์ด้วย พูดแล้วยังแค้นอยู่เลยเนี่ย และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดมินคิดว่าน่ารักน่าสนใจดีค่ะ จึงเลือกหัวข้อนี้ขึ้นมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้ามีหัวข้ออะไรใหม่ๆ น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย